แซงเฮลีหรือที่รู้จักกันในชื่อทางการทหารว่า Elite คือหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่น่าสนใจและทรงเกียรติที่สุดในจักรวาล Halo พวกเขาเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ มีวัฒนธรรมแบบนักรบโบราณ ที่เชื่อมั่นในเกียรติยศ ใช้การต่อสู้แบบตรงไปตรงมา จึงถือเป็นกระดูกสันหลังหลักของกองทัพ The Covenant ครับ เผ่าพันธุ์นี้ถือกำเนิดขึ้นบนดาวแซงเฮลิออส ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ สภาพภูมิอากาศโดยรวมนั้นหลากหลาย มันถูกแบ่งออกเป็นทวีปต่างๆ มากมาย อีกทั้งยังมีอารยธรรมยาวนานมานับพันปีครับ โดยก่อนที่จะเข้าร่วมกับ Covenant นั้นแซงเฮลีมีเทคโนโลยีและโครงสร้างทางสังคมที่ก้าวหน้าด้วยตัวของพวกเขาเองอยู่แล้ว อีกทั้งยังมีวัฒนธรรมแบบนักรบและขุนนาง คล้ายกันกับซามูไร หรือไม่ก็อัศวินโต๊ะกลมของยุโรป ในส่วนของลักษณะทางกายภาพ พวกเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่ ความสูงเฉลี่ยโดยประมาณอยู่ที่สองเมตรหกสิบ มีร่างกายกำยำ เห็นแนวกล้ามเนื้อชัดเจน บริเวณใบหน้ามีปากที่แยกออกจากกันเป็นสี่แฉก ดูคล้ายกับแมงมุม มีผิวหนังเป็นสีเทาหรือน้ำตาลอมเขียว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับถิ่นที่กำเนิดด้วยครับ ซังเฮลีฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ชั้นสูงมาตั้งแต่สมัยที่พวกเขายังเป็นเด็ก ทั้งอาวุธระยะประชิด และปืนพลังงาน จึงทำให้มีความเชี่ยวชาญในการรบเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านเทคโนโลยีนั้นก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยนะครับ เพราะพวกเขายังมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร นักวางแผนกลยุทธ์ฝีมือดี เข้าประจำการอยู่ตามหน่วยงานต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกัน